วันนี้ถามตอบเรื่องของ เลขมังกร <laughs> นะครับเลขมังกรหลายคนก็อยากจะรู้อาจารย์เลขมังกรที่แท้มันเป็นอย่างไรคำว่าเลขมังกรแท้ๆคือหนึ่งเลขมังกรนั้นต้องดีตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายเขาเรียกมังกรแท้ๆนะฮะมังกรจริงนะฮะ ต่อมาก็ครับเรื่องของตัวเลขนั้นต้องบวกตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายได้เลขผลรวมดีด้วย อันนั้นที่สองแล้วนะฮะอันที่สามนะครับยิ่งตรงโฉลกกับอาชีพของคุณด้วยช่วยให้ปังกว่าครับนี่คือมังกรแท้ๆที่นี่มังกรแท้ๆเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับอย่างนี้นะครับมังกรแท้ๆก็คือ ถ้าเลขมังกรนะฮะ168มังกรแท้นะฮะ888แล้วก็789เขาเรียกว่ามังกรแท้ คำว่ามังกรแท้คือต้องเรียงนะจากต่ำไปหาสูง168เห็นไหมฮะแล้วก็789แต่ถ้า879อันนี้เขาเรียกว่าตระกูลมังกร เขาเรียกว่าตระกูลมังกรไม่ใช่เบอร์มังกรนะครับเขาเรียกว่ามังกรไม่แท้มังกรเทียมคือเขาเรียกว่าลูกนะเหมือนลูกของเจ้าสัวคนนี้มีลูกชายมีลูกอะไรที่มีคนนึงนะแต่ตัวเจ้าสัวเก่งพอพ่อแม่เขาตายลูกก็มาบริหารงานแทนเขาเรียกว่าตระกูลมังกรหรือใช้แซ่นั้นนามสกุลนั้นของพ่อเท่านั้นเองนะแต่ตัวพ่อเก่งพ่อก็คือ789ส่วนลูกก็คือ879หรือ978หรืออะไรเงี้ยสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยหรือว่า798ก็เรียกว่าเป็นตระกูลมังกรได้นะครับเพราะมันยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะฮะกำลังไม่แรงเท่ากันนะครับเช่น6 1 8อย่างเงี้ยความหมายผิดกันเลยนะครับกับ168ติดกันอยู่3ตัวนี่แหละครับฉะนั้นทุกคนครับนี่คือเรียกว่ามังกรแท้ๆนะครับเอาแล้วนะครับทุกคนครับคำว่ามังกรแท้ต้องดี3เรื่องหนึ่งนะผลรวมต้องดีด้วย2เลขตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายไม่เสียโดยตัดศูนย์ตัวหน้าทิ้งเหลือเลข9ตัวต้องไม่เสีย3ให้มันตรงโฉลกกับตัวคุณว่าคุณใช้อะไรเช่นคุณบอกว่าอาจารย์ครับผมจะทำเป็นรับเหมาขุดดินคุณไปซื้อรถนะครับเบนซ์มามันมาขับในนามันก็ไม่ได้จริงไหมครับ ถือว่าคุณบอกว่า อาจารย์ครับผมทำงานอยู่ในคอนโดมิเนียมแล้วคุณซื้อรถแมคโครเนี่ยขับไปทำงานรถอีแต๊กแต่ไปทำงานเนี่ยถามว่ามันได้ไหมมันไม่ได้ครับมันเป็นรถเหมือนกันไม่ใช่ครับแต่ว่าใช้ในทางที่ผิดนั่นเองฉะนั้นมังกรเหมือนกันหรือเบอร์มงคลต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยหลายคนโอดอวนโกรธควรนะครับมาหาอาจารย์โอ้ยอาจารย์ใช้เบอร์เนี่ยไม่นั่นเลยเขาบอกไอ้เลขคู่ทรัพย์คู่โชคมันดีเลข4 5 6มันดีแต่ใช้แล้วไม่ตรงโฉลกคุณกำลังใช้งานหนักกับเขา เช่นเล่นหุ้นมั่งหรืออสังหาริมทรัพย์ไปใช้เลข2 4 3 6 5 6อย่างนี้มันก็อ่อนกำลังจริงไหมล่ะครับฉะนั้นเราต้องมาดูสิครับว่ามังกรแท้ๆคืออะไรและใช้อย่างไรให้ตรงโฉลกกับตัวคุณทุกคนครับผมชื่ออาจารย์โรจน์หรือสินแสริชาเซียอย่าลืมช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามนะครับผมมีช่วงพิเศษคือช่วงไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดในช่วงไหนครับช่วงไลฟ์สดในช่วงเย็นนะครับถามตอบเรื่องดวงอาชีพคุณทำอาชีพอะไรตรงโฉลกแล้วก็เบอร์ที่คุณมีดีหรือยังเรื่องฮวงจุ้ยบ้านคุณดีหรือเปล่านะฮะปรึกษาหารือได้ครับยินดีคำปรึกษาและโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขทักมาหาผมมังกรแท้ๆถ้ามีดีจริงๆเชื่อผมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ